ที่ ER เวลาดึก มันเงียบ แต่แค่ครู่เดียว ทุกอย่างก็อาจเปลี่ยนไป
พ่อครับ ซ่อยพ่อข้อยแหน่เด้อครับ พ่อข้อยหายใจบ่ออก แน่นหน้าอกคักหลาย เฮ็ดจั่งใดดีบาดนี้
พาคุณลุงมาที่เตียงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราดูแลให้นะคะ ขอวัดสัญญาณชีพหน่อยนะคะคุณลุง เริ่มเจ็บหน้าอกตอนกี่โมงคะ
2 ทุ่มครับ
เจ็บหน้าอกตอนทำอะไรอยู่คะ
เฮ็ดสวนอยู่ แน่นขึ้นมาเลย
ลักษณะอาการเจ็บเป็นแบบไหนคะ
มันจุกๆ แน่นๆ กลางหน้าอก เหมือนมีอะไรมากดทับ
มีร้าวไปไหนไหมคะ
ร้าวไปแขนซ้าย
ถ้าให้คะแนนจาก 0 ถึง 10 ลุงให้กี่คะแนนคะ
เต็ม 10 เลย
คุณลุงมีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
เป็นเบาหวานกับความดันครับ
ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไหมคะ
ดื่มเหล้าเวลามีงานบุญ ส่วนบุหรี่สูบวันละสองสามมวน
ต่อไปจะขอตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหน่อยนะคะ
สัญญาณชีพเป็นอย่างไรบ้างครับ
BP 96 10 Heart rate 90 RR 24 Sat 92 ค่ะ นี่ค่ะ EKG
Inferior wall MI ครับ STEMI แน่นอน Activate Fast Track STEMI ครับ
ให้ ASA เกรด 5 หนึ่ง tab เคี้ยวก่อนกลืน Plavix 300 มิลลิกรัม oral Isordil 5 มิลลิกรัม sublingual ยังไม่ต้องให้ออกซิเจนนะครับ ออกซิเจน sat ยังดีมากกว่า 90% เตรียม consult แพทย์ cardio ครับ
ส่งเลือดตรวจอิเล็กโทรไลต์ BUN Creatinine CBC PT PTT INR Fasting Blood Sugar Troponin T ด้วยครับ
รับทราบค่ะ หมอเบียร์ ทานยานะคะคุณลุง มียาสามชนิด สองชนิดแรกเป็นยาต้านเกล็ดเลือด อีกชนิดหนึ่งเป็นยาขยายหลอดเลือด ลดอาการเจ็บหน้าอกนะคะ ยาตัวแรกให้เคี้ยวก่อนกลืนค่ะ ยาตัวที่สองให้ดื่มน้ำตามเล็กน้อย ส่วนตัวที่สามลดอาการเจ็บหน้าอกให้อมไว้ใต้ลิ้นนะคะ
สวัสดีครับอาจารย์คมกฤษ ผมหมอชนกพร ER โรงพยาบาลโคกสะอาด ขออนุญาต consult เคสผู้ป่วยชาย 68 ปี STEMI Inferior Wall Onset 3 ชั่วโมง BP 100/60 Lab CBC PT PTT INR Electrolytes FBS BUN Creatinine Troponin T ส่งแล้วครับ PCI delay เกิน 120 นาทีครับ
แนะนำให้ Streptokinase 1.5 ล้านยูนิต IV ใน 1 ชั่วโมง Screen contraindication ก่อนนะครับ เช่น ประวัติ stroke bleeding
รับทราบครับอาจารย์
ผู้ป่วยแน่นหน้าอกลักษณะบีบรัด ลามไปแขนซ้าย Pain score 10/10 Vital sign ไม่คงที่ ส่งตรวจเลือดตาม STEMI protocol รอผล ได้รับ ASA เกรด 5 Plavix Isordil อมใต้ลิ้น เปิด IV line consult แพทย์ cardio เตรียม streptokinase เรียบร้อย ติดตาม vital sign ต่อเนื่อง ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก เนื่องจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เสี่ยงต่อปริมาตรเลือดออกจากหัวใจต่อ 1 นาทีลดลงเนื่องจากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ผู้ป่วยและญาติวิตกกังวล เนื่องจากการเจ็บป่วยที่รุนแรงต่อชีวิต เฝ้าระวังภาวะเลือดออกเนื่องจากได้รับยาละลายลิ่มเลือด
แน่นอกเบาลงแล้วครับ ขอบใจเด้อหมอ พยาบาล
ครับ คุณลุง ยินดีครับ นอนพักก่อนนะครับ
เมย์ ทำดีมากเลยนะลูก จำไว้นะ STEMI ต้องเร็ว รู้ละเอียด แล็บต้องครบ ยาให้ไว และติดตามอาการต่อเนื่อง และอย่าลืมว่าเราดูแลหัวใจเขา ไม่ใช่แค่โรค
ขอบคุณค่ะ พี่โบ
หัวใจคนไข้ดีขึ้นแล้ว แต่ของผมนี่เต้นไม่เป็นจังหวะเลยครับ
อย่าหัวใจวายก่อนแล้วกันนะคะหมอเบียร์ เดี๋ยวจะได้เป็นคนไข้เอง
อะแฮม อะแฮม หมอเบียร์คะ พี่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เกรงใจพี่ด้วยค่ะ